เรามาระยองครั้งนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ที่หนาวที่สุดของจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งมีอุณหภูมิเพียงแค่ สิบห้า องศาเท่านั้น มีสวนดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิด นั่นก็คือ สวนดอกไม้เมืองหนาวจังหวัดระยอง การเข้าชมสวนดอกไม้จะไม่เสียค่าเข้านะครับ คุณผู้ชมต้องนำบัตรประชาชนมาแลกบัตรของสวนดอกไม้เพื่อเข้าไป หากมาเป็นกลุ่มก็สามารถใช้บัตรประชาชนเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นครับ
ต้นอะไรเอ่ย ต้นแฟตเอาไว้ซักผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารสวนดอกไม้ที่เรามากันนะครับ อ้อ ข้างในนี่คืออย่าง อ๋อ นี่ ก๊าซ ก๊าซธรรมชาติที่ฉันมอง ก็เขาก๊าซธรรมชาติมา กระจก ส่วนตรงนี้ก็จะอธิบายว่าแหล่งพลังงานมาจากที่ไหนบ้าง ก็จำลองมาได้ดูดูง่ายอยู่นะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นโครงสร้างภายในถังก๊าซที่เขาบรรจุไว้นะครับ แอล เอ็น จี Tank ทุ่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลเหรอ
ก่อนที่จะเข้าไปชมสวนดอกไม้นะครับ ก็จะมีมุมให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปคู่กับป่าดิบชื้น ที่ประดับประดาไปด้วยต้นเฟิร์น น้ำตก และก็ต้นไม้ใหญ่สีเขียวขจีเลยนะครับ
และข้างหน้าของเรานี่นะครับก็คือโดมของดอกไม้นะครับคุณผู้ชม นี่ดอกไม้เมืองหนาว โอ้โห สิบห้าองศาของจริง โอ้ ทีแรกผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ย เราห้ามจับเด็ดดอกไม้นะครับ และนี่ก็คือพืชเมืองหนาวนะครับคุณผู้ชม โอ้ เพราะว่ามันของแท้
จริงดิเขาไม่ให้จับเห็นป่ะ
มันเหมือนของปลอมมากเลย อันนี้คือดอกอย่างไร เฮ้ย กุหลาบเมืองหนาว และนี่คือดอกอะไรเอ่ย
บอกค่ะผมอารมณ์มา
เธอรู้ป่าวว่านี่คือบ้านของเธอ
น้ำมันไง
น้ำมันเลยเหรอ
ยศน้ำมันไง
ไม่
น้ำมันดิบไง
น้ำมันของของบริษัทเอง
ก็ปตทไง
เฮ้ยนึกว่าหมูจ๊อก คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู และนี่คือวันหยุดนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมาวันหยุดคุณผู้ชมจะเจอกับมวลมหาประชาชนแบบนี้เลย คนเยอะมาก งู งู นี่คุณผู้ชม งูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจเลยว่ายน้ำแบบนี้ งูแน่นอน โอ้ นี่เช็คอินที่นี่ อาคารนิทรรศน์อะไรนะ พันพฤกษา ผู้ชมดูพลังงานสะอาดไม่สะอาดนี่ กังหันลม ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ บรรยากาศข้างในนี่ผมบอกเลยว่าสดชื่นมากๆนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปชมนิทรรศการของแบบดอกไม้
อากาศเย็นมาก
เออ อากาศเย็นมากหนาวมาก
ใช่ไหม
สิบห้า องศา
แต่วันนี้เรามาไง
เรามาถึง
คนเยอะ
เออ มาถึงก็สี่โมง สามโมงครึ่ง
คนเยอะไปหน่อยเนาะถ่ายรูปไม่ค่อยได้
เออ ใช่
ไม่ได้รูปเลยวันนี้
ไม่ได้คุยกับคุณผู้ชมทางด้านในเลย
มันน้อย
พากย์อย่างเดียวคุณผู้ชม
มันน้อยละ เยอะมากเลยเยอะมันน้อย คนเยอะหน่อยละ
อันนี้อะไรเหรอ ยาแพร่
บอค่ะกอกโก๊ก
โกโก้
น่าใส่มาเลยนะ
โอ้
เนี่ยกอกโก๊กพูดจากอกโก๊กอ่ะ
อืม กอหญ้า ภาษาไทย
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่หาดลับในบางสะเล จะเป็นหาดไหนรอติดตามกันได้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิป และมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ